กลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้อง Challenger Emote ท่าทางสุดเท่ที่ใครๆ ถามถึงกลับมาแล้วกับท่าทางท้าทายศัตรู เพียงเติมครบ สองร้อยเก้าสิบเก้า เพชรรับท่าทางที่มีผู้เล่นเรียกร้องให้กลับมาอีกครั้งมากที่สุดในเดือนธันวาคมนี้ระยะเวลาของกิจกรรมตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สิบแปด มกราคมนี้ สาม วันจัดหนักจัดเต็มที่ Free Fire และ Free Fire Max กับ Garena Free Fire Thailand เปิดตัวแล้วกับกิจกรรมสุดพิเศษที่คุณไม่ควรพลาดของแฟชั่นผ้ายีนสุด cool มาแล้วสะสมโทเค็นเพื่อนำมาแลกชุดแฟชั่น เจอได้ในร้านค้า Token Box จัดหนักจัดเต็ม skin สวยหรู limited edition พิเศษไม่เหมือนใครระยะเวลาของกิจกรรม สิบสี่ถึงยี่สิบสาม มกราคมที่ Free Fire และ Free Fire Max ร่วมสร้างประสบการณ์โดย Garena Free Fire Thailand
โอ้โหเฮียไม่เห็นวี่แววคนเลย
นี่ไอ้คนเนี่ยอันเนี้ยคนแน่นอนเนี่ย
อ่าแล้วก็คนนี้
อันนี้ก็คนเนี่ย
ไม่ใช่ มีสามคนทั้งแมป
เจอบอทโหดไหมพี่โหดครับ โคตรโหด
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
โหดมากครับ
พูดง่ายๆไม่ใช่มนุษย์
ขอชนไข่หนึ่งหนึ่งหน่อยครับ <laughs> บอทโหดสุดนะลุงโฟ
สวัสดีครับ
เฮ้ยเอ้าแล้วทำไมมีแบบนี้ด้วยอ่ะมันคนละแมปกันเหรอ
ไม่
อันนี้แบบเดิม
นี่แบบเดิม
มันมีสามแบบ
มีทะเลทรายไหม
ผมไม่ได้โหลดไว้ทะเลทรายมัน
ทะเลทราย
มีไหมทะเลอ่ะ
เอามีด้วยเหรอทำ
ไม่รู้เนี่ย มีในสี่สี่อ่ะสี่สี่
เออต้องโหลดไว้โหลดแมปไว้มาเล่น <coughs> เล่นไปเลยด่านไหนก็ได้เปลี่ยนแนวเล่นบ้างอันนี้แมปเก่าดิ แปลว่าอันนั้นก็ไม่ใช่แบบเกาะสวรรค์ดิอีกอันหนึ่งอ่ะไม่มีคนลงนะเขาน่าจะไปลงวงฟ้ากันอ่ะ ถ้าเขาเป็นผู้เล่นไอ้นี่นะ ทิ้งเลยละกัน หายิงคนดีกว่า
เอ้ยบอทมาไงเนี่ย
พี่สาวๆกับตี้ผมไหม ขอยืนรุ่นหน่อยครับ
โอ้โหบอทบอทมันยิงผมสามวิแหก ตบมือให้เลย โอ้โห ไอ้เหี้ย
บัตรโหดจริง
ยังไม่ได้กดยังไม่ได้กดยิงเลยตายละ
แล้วแมปใหญ่แบบนี้สามสิบสองคนได้เหรอโอ้โห
ทุกแบบอะ รู้
ห้าสิบคนอ่ะดีอยู่แล้วนะจริง
แต่ถ้าบอทห้าสิบตัวผมว่าไม่ไหวว่ะ
ๆใช่ผมจะเจอบอทไหมเดี๋ยวมาติดตามตอนต่อไปกันได้เลยครับขับรถหา
สี่ไม่ก็ห้า
โอเคครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมดูรถก่อนมีไหมตรงนี้ เฮ้ยมี เรียบร้อย ต้องชุบก่อนมาเอ้ยมีคนด้วย
มีมีมี
เฮ้ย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  คนคนคนอันนี้คนจริง นี่ไม่ใช่บอทอันนี้คน
หาจุ๊บเพื่อนดีกว่า
เออชุบเพื่อนก่อนดิเคน เล่นเองเดี๋ยวเล่นเอง นี่ไม่ใช่บอทอันนี้ไม่ใช่บอท เนี่ยเขาฟาร์มเขาฟาร์มด้วย ไปไหนแล้ววะ นี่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 ไง ตัวนี้อยู่ตัวนี้
เฮ้ยบอลบอลบอล
ไปไหนแล้ววะนี่ไงนี่ไง
อยากให้
ไปดูละไปดูละ
ว่า
โอ้ยไปทางนู้นอีกแล้ว ไปไหนเหรอวะโอ้นี่ไงนี่ไง เฮ้ยเหมือนเห็น เหมือนจะเห็นว่ะ เห็นหรือเปล่าวะ
อัพต่อยกระทะจกปูนในไฟเอ็มไอ้เหี้ย
เฮ้ยเห็นจริงด้วยว่ะ <laughs> โดนยิงโดนหัวเฉยเลย เฮ้ยเจอคน จุบก่อนละกันจุบรอ อันนี้น่าจะคนอะถ้าบอทแล้วก็จะแบบวิ่งเออมายิงผมเฮ้ยเจอคนเฉยเลยว่ะ
เดี๋ยวนะ
พี่ขายรหัสไหมครับไม่ได้ขายครับผมไม่ได้เป็นพ่อค้าขายรหัสนะ เดี๋ยวเพื่อนเขาก็ชุบแหละน่าจะแยกกันลง ได้ปืนมาใช้แบบฟรีๆปะ เชิงตึงอ่ะคนดูน้อยอ่ะไม่เป็นไรครับสร้างให้สร้างห้องให้คนดูยิงสู้กับพี่ผมจะไหวแล้วครับลุงชุบเสร็จขับรถหาเลยได้ครับเดี๋ยวผมหารถดีๆก่อนนะเมื่อกี้มันรถไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วไปหารถดีๆขับอ่ะระวังบอทยิงตายนะพี่ครับผม แรงมากบอทอ่ะยิงทะลุต้นไม้ ยิงทะลุหมดอ่ะตรงนี้ไม่มีรถเลยอ่ะ ดีครับพี่ซีโฟสวัสดีครับให้คนดูหกลุมสามกับพี่หน่อยสองแสนสามขายไหมครับ เดี๋ยวไปขายนา ขายนาเลยเหรอ มาผมได้รถละ ตัวแรง ขอให้เจอคนซาธุ <laughs> ไปแว้นนะครับนี่ไงเจอแล้ว อือหือเหมือนจะเจอคนจริงๆนะครับจังหวะนี้แล้วซีโฟลงรถมาแบบนี้ อยู่คนเดียวแบบนี้ไม่ดีแน่นอนเขาแล้วเขาวิ่งมาแบบนี้โล่งๆ <laughs> ไม่โดนหัวเลย จับสองนี่หว่า
ผมเจอคนนะ ไม่ใช่บอทไม่ใช่บอทผมเจอคน
เออเจอคนเหมือนกัน อ๋อเขากลับกลับแล้ววะ เอ๊ะไม่กลับดิเสียงยังอยู่
โดน
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
อยาอยาอยา อยาอยา
ยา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 ย
อยาอยาอยา อยาอยา
าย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 า
เวละไม่มีไอ้วอ
อุ้ยอุ้ยเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมา ไปล่ะใครจะอยู่ก็อยู่ผมไม่อยู่
นี่ไงดาวไป บอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้บอดยิงทะลุไอ้บอ น่าเบื่อ
เฮ้ย
เมื่อกี้กำลังทรมานคนอยู่เลย สรุปเขาเรียกพวกมาลุม <laughs> ไปเข้าวงกันดีกว่าครับขอให้เจอคนอีกมันจะได้สนุกสนุกอ่ะมันเจอบอทไม่สนุกอ่ะเมื่อกี้ผมได้ยิงคนก็สนุกเลย
แต่ถ้าไอ้บั๊กไอ้บั๊กที่ไปเจอมือถืออันนั้นเจอคนจริงพี่ไม่เจอบอทเลย
ไม่ใช่หรอเจอคนเลยเหรอแต่ถ้าทำมันก็
เสี่ยงมันเสี่ยงมันเสี่ยงแต่ไม่รู้ว่ามันโดนแบนเพราะอย่างนั้นจริงหรือเปล่า
อืม เออ
อันนี้อันนี้เรายังไม่รู้
เฮ้ยแต่แต่ <laughs> ถ้าโดนแบนก็น่าจะโดนแบนเยอะอยู่นะเพราะว่ามันหลายคนทำอ่ะทำไม่เป็นเลยนะอันนี้อันนี้ผมพูดตรงๆแล้วผมทำบั๊กไอ้ที่คอมกดห้องเจอเนี่ยผมยังทำไม่เป็นเลยนะครับผมยังไม่ได้ผมไม่เคยทำเลยครับเจมแบนผมเดี๋ยวผมแบนคืนได้
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
<laughs>
เจมเจมอยากโดนขี้ไหมเนี่ยถามถามเขาดิพี่พี่โฟ
อุ้ยคนนี่หว่าเจอคนอีกละ
ไหนวะผมยังไม่เจอคนบ้างเลย
เจอคนเจอคน ตีไอ้คนนั้นแน่เลยไอ้คนที่โดนอ้า
นี่คนหรืออะไรเนี่ยอ๋อไอ้ไทม์นี่หว่าแม่ง จุกกู้ไอ้ไทม์จุกกู้ตาย
อุ้ย ไปก่อน กระสุนลูกซองหมดเอ้า หมดแล้วใช่ไหม หมดใช่ไหมหรือมาอีก โอ้ยมันมันกดโดนตรงนี้ เนี่ยเจอคนแบบเนี้ยสนุกสนุก
ใช่ใช่
เอาคนเดิมนี่หว่าใช่ไหม อ๋อ ไอ้บอเขาก็ใช้จนหมดแล้วอ่ะจะได้ไปดีกว่าเข้าวงดีกว่าเดี๋ยวไม่ทันดีครับ เค ทู เจ คนละคนครับ แดงแปนเลยขึ้นสังหารไปดูคลิปพี่เจมส์สิพี่เจมส์สอนอยู่ผมดูคร่าวๆอยู่นะแต่ผมก็ยังงงอยู่ดี มีเหรียญเท่าไหร่มีเหรียญสองพันสองอีกแปดคนอุ้ยแต่เจอคนเยอะนะรอบนี้สองตี โอเคสองน่าจะจบเกมนี้สองชั่วโมงพอดีเดี๋ยวผมลง stream แล้วครับจบห้องนี้ไว้เจอกันน่าจะดึกๆนี้ไม่แน่ใจว่าจะมาหรือเปล่าต้องรอดูอีกทีนึงนะครับถ้าผมมาเดี๋ยวผมมา live stream ให้ได้รับชมกันนะครับประมาณอาจจะเที่ยงคืนว่ะปักธงในโซนใครอยากดูก็ <laughs> ผมไม่รับประกันนะว่าผมจะมาร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> ต้องรอดูกันนะ
Okay.
แต่ถ้าตอนประมาณช่วงเช้าเนี่ยผมน่าจะมาร้อยเปอร์เซ็นต์ครับลงคลิปวันไหนครับลงคลิปวันนี้ครับผมกำลังตัดอยู่ครับ โอ้โห
เอ อ
เจอสี่คนพอดีเลย
เนี่ยกำลังจะยิงเลยพี่แค่น่ายิงหมดเลยไม่น่าคิดเลย อ่า
โอ้ my god
อีกคนเดียว
สองคน
สองคนเฮ้ยนี่ไงคน
ปั๊บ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 
ปิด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 
มีไอวอลด้วยคนคนคน
มาพี่ผมยิงไม่ขึ้นเลยพี่โฟ
อันนี้แหละอันนี้แหละตี้นี่แหละตี้คนอะ
มามา
ได้ชุบเพื่อนอีก ไงซี
จุดไหม
เอ็ม <laughs> กดเกิดหลายรอบจัด อ๋อคือชื่อเขาแคนเดียวกันนี่หว่านึกว่าคนเดียวกันคนละคนกัน
มาแค่สองคนเอง
สามสามสาม แต่น่าจะชุบกันได้คนหนึ่งอะไม่รู้ชุบใครลง ไอ้ไอ้ม่วงๆนั่นคืออะไรเจอแล้วเจอแล้ว
อ่ะอ่ะมาถึงอะไรมุกมอง
ไม่ไม่เนี่ยมันขึ้นแสงม่วง
ไหนพี่ดู
พี่เอาปักธงไหมเอาครับ
ม่วงม่วงนี่ก็คือวงอโลกพี่ไง
ฮะม่วงๆที่แบบขึ้นบนท้องฟ้าเหมือน airdrop นะ
ไม่ใช่นั้นตู้อันนั้นตู้ตู้ศพไอ้ตู้แรก